สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกของนี้ค่ะเดวิดออสตินนักข่าวดังจาก The Athletic ค่ะ ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขากำลังดำเนินการเพื่อดึงคริสโตเฟอร์วีเวลนะคะ อดีตผู้อำนวยการเทคนิคของทางด้านเชลซีเข้ามาช่วยในเรื่องการตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้นะคะ ซึ่งทางปีศาจแดงค่ะเขาก็เพิ่งจะประกาศแต่งตั้งแดนเอสเวิร์ดนะคะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะหลังจากที่ได้บรรลุข้อตกลงเรื่องค่าชดเชยกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะตอนนี้ก็ยังหวังที่จะดึงวีเวลเข้ามาเสริมทีมหลังบ้านในสัญญาระยะสั้นนะคะ โดยที่ฟลอเรียนเพรสเตนเบิร์กนะคะจากสกายเยอรมนีได้ระบุว่าวีเวลจะเข้ามาทำงานในตำแหน่งผอ.ฝ่ายสรรหานั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปค่ะนักข่าวอิตาเลียนแสดงความไม่พอใจภายหลังจากที่โดนถามสาเหตุที่เบลเยียมยุคทองไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ดันถูกเควินเดอบรอยค่ะกัปตันทีมเนี่ยบอกว่าโง่อีกด้วยนะคะ ก่อนที่จะเดินออกไปสัมภาษณ์หลังเกมที่ไปแพ้ฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ตกรอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปนะคะ ซึ่งเดอบรอยค่ะอยู่ในสนามเต็มเวลาแต่ก็ไม่สามารถช่วยทัพได้นะคะโดนยานเฟทองเกนนะคะทำเข้าโกตัวเองในนาทีที่ แปดสิบห้า ค่ะ ส่งตกรอบไป สิบหก ทีมสุดท้ายนั่นเองค่ะ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โปรตุเกสกับสโลวีเนียนะคะคริสเตียโน โรนัลโดค่ะเกือบที่จะพลาดโอกาสทำประตูนะคะ รับรางวัลช่วงต่อเวลาพิเศษ ยิงจุดโทษไม่เข้าจน ในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เสมอไปทั้งหมดศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ ทางด้านเดียโก้คอซ่านะคะ ก็ทำสามเซตรวดค่ะ ช่วยโปรตุเกสผ่านสโลวีเนียเข้ารอบไปรอเจอประเทศฝรั่งเศสค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เบรนท์ฟอร์ดนะคะ เปิดตัวอีกอร์ ทิอาโกนะคะ กองหน้าชาวบราซิเลียนค่ะ ที่ย้ายมาจากคลับบรูซนะคะ ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร สามสิบ ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งทิอาโกเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นชาวบราซิลคนแรกของเบรนท์ฟอร์ดนะคะ สโมสรก็บรรลุข้อตกลงกับคลับบรูซตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ โดยเซ็นสัญญากันไปถึง ห้า ปีด้วยกันค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืนยันคว้าตัวจอห์นรัดดี้นะคะ ผู้รักษาประตูเข้ามาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวค่ะ หลังจากที่หมดสัญญากับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะคะ ซึ่งจอห์นรัดดี้เนี่ยก็เป็นมือหนึ่งของเบอร์มิงแฮมเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะ ที่เพิ่งจบไปนะคะ โดยลงเป็นตัวจริงทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสี่ เกมเลยนะคะ ในศึกแชมเปี้ยนชิพค่ะ และซึ่งพวกเขานะคะตกแชมป์ไปลีกวันนั่นเองนะคะ และรัดดี้เนี่ยก็กลายเป็นกลายเป็นการเซ็นสัญญาคนที่สี่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ต่อจากลอจิลี่ โอดิเซียสนะคะ แล้วก็วลาโชดิมอส แล้วก็รวมถึงลูอิสฮอยด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยต้องไปก่อนนะคะ